เมื่อเมื่อวานก็ไม่ได้เห็นผมทุกที่ถือว่าผมก็เป็นผมก็เป็นหนึ่งในทีมแหละผมก็คงอยู่ได้ที่ไม่กี่ไม่กี่ที่แต่ความหมายว่าถ้าผมลงทุกคนก็ต้องลงแหละคือเหมือนว่าเราเรารับผิดชอบร่วมกันไงแต่ความหมายคือว่าไม่ต้องผมคงไปทุกที่ไม่ได้ก็คงไปจุดที่ที่อาจจะอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ใกล้ศูนย์บัญชาการนั้นทำไมทำไมถึงไปแถวไอ้ประชาสุขบ่อยก็เพราะมันอยู่ใกล้ศูนย์บัญชาการกทมแล้วเข้าศูนย์บัญชาการปุ๊บเราก็ลงไปพื้นที่ใกล้เพราะว่าจะได้ดูปัญหาแล้วก็ขยับออกไปอย่างเงี้ยนั้นผมเองก็คงไม่ได้ลงไปทุกที่หรอกครับก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนไว้แต่ว่าเราทำงานเป็นทีมอ่ะนั้นแต่หมายความว่าคนอื่นก็ต้องลงจุดที่ชาวบ้านมีปัญหานั้นผอเขตก็อาจจะไม่เกี่ยวโดยตรงแต่ก็ต้องลงละ เป็นไปได้ถ้าใครสามารถ work from home ได้ อยู่ในบ้านก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็ลดความเสี่ยงลงแล้วก็พื้นที่ไหนที่มีปัญหาผมว่าก็แจ้งมาหนึ่งห้าห้า นะครับแต่ว่าคือเราจะมีเซ็นเซอร์นะข้อมูลในถนนใหญ่อะแต่บางทีต่อซอกซอยย่อยๆเนี่ยบางทีอาจจะข้อมูลไม่ครบถ้าจะแจ้งเพิ่มเติมมาก็ได้นะครับแล้วก็ สั่งการให้หน่วยงานที่มี ความสามารถในการซ่อมเครื่องยนต์หน่วยเครื่องกลหน่วยฝึกวิชาชีพทั้งหลายให้เตรียมออกไปช่วยประชาชนที่รถดับด้วย